เวลาหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาครับสิ่งแรกที่เราจะดูเลย1นะครับจำหน้าให้แม่นเพราะเหรียญรุ่นนี้มีหลายหน้านะครับมีหลายบล็อกนะครับถ้าเป็นบล็อกอื่นไม่ใช่รุ่นแรกต้องเป็นหน้านี้เท่านั้นเหรียญเนี่ยเราสังเกตดีเหรียญจะไม่หนาเหรียญจะบางนะครับและข้างหลังเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะ บางๆนิดๆนะเป็นขอบๆบางๆแอ่งกระทะเล็กๆข้างหน้าเนี่ยจะนูนนิดๆนะครับนูนไม่ใช่บวมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจำให้ได้สิ่งสำคัญเลยนะครับบางคนตกใจเอ้เหรียญมีขี้กากเหรียญรุ่นนี้จะใช่หรือเปล่าจะแท้หรือเปล่าเสริมหรือเปล่ามีขี้กากไม่นะครับไม่เสริมนะเหรียญรุ่นนี้มีผดแบบนี้ในพิมพ์อยู่แล้วเขาเรียกว่าตึงแต่มีผดนะครับตึงเห็นไหม ข้างๆเหรียญมีผดเห็นไหมครับขอบพื้นๆเนี่ยมีผดแต่เหรียญตึงเห็นไหมครับ ผมดูกันนะดูแต่โบราณนะจำไอ้ก้อนนี้ไว้ก้อนนี้มันจะคมมากนะครับมันจะเป็นผดที่คมมากไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องตกใจนะก้อนนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับขยายให้ดูอยากจะให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ ต้องคม ผดตรงนี้ต้องคมเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ